ชมครับ C-SITE Focus พิกัดข่าวนะเช้านี้ชวนติดตามการช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางนะโดยเฉพาะคนที่ไร้บ้านครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ฮะคุณวิภาพรครับมีการตั้งจุดประสานงานความช่วยเหลือพื้นที่สาธารณะของจังหวัดเชียงใหม่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นข้อเสนอที่ถูกพูดถึงเมื่อเดือนที่แล้วตอนนี้มีความคืบหน้านะคะคือปกติคนไร้บ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยจะไปโรงพยาบาลคือหนึ่งกลัวเสียค่าใช้จ่าย
อืม
สองบางคนไม่มีสิทธิ์การตั้งจุดประสานงานแบบนี้หนึ่งสามารถควบคุมโรคได้แล้วก็ตอบโจทย์คนไร้บ้านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ C-Site เราติดตามความเคลื่อนไหวในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางอย่างคนไร้บ้านตามกันมาต่อเนื่องค่ะช่วยหลายเรื่องนะคะอาหารด้วยสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลแล้วก็เรื่องการเข้าถึงวัคซีนส่วนข้อเสนอในการตั้งจุดประสานงานในพื้นที่สาธารณะของแต่ละจังหวัดเพื่อให้ความช่วยเหลือกลุ่มคนไร้บ้านเป็นข้อเสนอที่เกิดขึ้นกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนี้พอมีการสื่อสารออกมาก็เริ่มมีการพูดคุยกันแล้วก็ตั้งเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะจุดหนึ่งค่ะลองชมภาพนี้รายงานจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่คุณภาวัฒน์เป็นวันผูกนะคะ รายงานภาพนี้จากลานประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ใครไปเชียงใหม่ต้องคุ้นเคยจุดนี้ค่ะ เราถึงการพูดคุยกันของภาคประชาสังคมเครือข่ายคนไร้บ้านพม.หรือว่าพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุยกันแล้วก็คลอดสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะจุดที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเป็นหนึ่งในจุดประสานงานย่อยในพื้นที่สาธารณะเพื่อให้คนไร้บ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะคะเข้ามาพูดคุยในจุดประสานงานย่อยคุยถึงปัญหา รับข้อมูลข่าวสารในการดูแลป้องกันตัวเองรวมถึงเรื่องสิทธิ์ต่างๆจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะทีนี้เมื่อวาน ก็มีภาพของพี่น้องคนไร้บ้านเกือบยี่สิบคนเลยนะคะเข้าไปพูดคุยถึงปัญหาที่เผชิญอยู่ทั้งเรื่องค่าครองชีพบางคนบอกตกงาน บางคนบอกมีปัญหาภายในครัวเรือนบางคนเป็นกลุ่มเปราะบางก็บอกมีครอบครัวแล้วก็เจอเรื่องของความรุนแรงด้วย ส่วนบางคนบอกไม่มีบัตรประชาชนก็เลยกังวลมากเลยคุณผู้ชมว่าจะเข้าไม่ถึงสิทธิ์การเยียวยาการรักษาสิทธิ์การรับวัคซีนซึ่งตรงจุดประสานงานนะคะเขาจะมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเชียงใหม่ เก็บข้อมูลคนไร้บ้านไปด้วยแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวัคซีนและการป้องกันตัวเองทำงานร่วมกับทีมอาสาสมัครบ้านเติมฝันค่ะคือตอนนี้ที่เชียงใหม่เขามีจุดประสานงานย่อยบนพื้นที่สาธารณะเพื่อจะช่วยเหลือคนไร้บ้านแล้วก็กลุ่มคนเปราะบางมีสามจุดด้วยกันนะคะ หลักๆคุณผู้ชมจะเห็นกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นี่คือคูเมืองเชียงใหม่ด้านในคือเขตเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะจุดแรกที่มีการตั้งจุดประสานงานคือหมุดตรงนี้สีขาวเนี่ยคุณผู้ชมประตูท่าแพค่ะตรงประตูท่าแพตามรายงานบอกเปิดกันทุกวันจันทร์ส่วนจุดที่สองนะคะคุณผู้ชมด้านบนตรงนู้นเลยค่ะเปิดทุกวันพุธค่ะอันนั้นอยู่บริเวณสถานีขนส่งช้างเผือกหรือว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่หนึ่งและอีกจุดหนึ่งนะคะบริเวณนี้ค่ะเปิดกันทุกๆวันศุกร์นะคะอยู่บริเวณสวนสาธารณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งจุดนั้นอาจจะเรียกกันสั้นๆว่ากาดดอกไม้ ทั้งสามจุดเนี่ยเปิดกันคนละวันแต่ว่าให้บริการในช่วงเวลาเดียวกันก็คือตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงสองทุ่มนะคะเป็นช่วงเวลาที่สอดคล้องกับการใช้ชีวิตบนพื้นที่สาธารณะของพี่น้องคนไร้บ้านที่เขาอาจจะมีเวลาว่างช่วงนั้นในการมารับข้อมูลและปรึกษาในเชียงใหม่เนี่ยมีคนไร้บ้านที่ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะสักหนึ่งร้อยยี่สิบคนอันนี้เป็นตัวเลขที่ยังไม่นับรวมคนไร้บ้านหน้าใหม่หรือว่ากลุ่มคนที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตพื้นที่สาธารณะหรือกำลังจะก้าวเข้ามาเป็นคนไร้บ้านนะคะบางคนเนี่ยคุณผู้ชมเนื่องจากพิษโควิด สิบเก้า ทำให้เขาไม่มีงานทำขาดรายได้เข้าไม่ถึงที่อยู่อาศัยเช่าบ้านไม่ได้อะค่ะดังนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเปราะบางที่มีความเสี่ยงที่จะหลุดออกมาเป็นคนไร้บ้านใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีความจำเป็น ต้องเข้าถึงแล้วก็รับวัคซีนอย่างเร่งด่วนเหมือนกันนะคะนอกเหนือจากที่เชียงใหม่จริงๆคนไร้บ้านมีหลายที่แล้วก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องจุดประสานงานในพื้นที่สาธารณะอยู่หลายแห่งอีกจุดหนึ่งชมภาพนี้จากกาญจนบุรีค่ะ สี่มิถุนายนที่ผ่านมานะคะกลุ่มคนไร้บ้านจังหวัดกาญจนบุรีเขาไปขอใช้พื้นที่ตรงนี้ศาลาการเปรียญเก่าของวัดเขาล้านธรรมารามเปิดเป็นจุดประสานงานช่วยเหลือคนไร้บ้านนะคะ โดยจุดนี้ค่ะมีการทำงานร่วมกันหลายฝ่ายทั้งเทศบาลโรงพยาบาล ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งด้วยนะคะเขาไปทำกิจกรรมร่วมกับคนไร้บ้านในพื้นที่สำรวจข้อมูลเป็นหลักละแล้วก็มีการตรวจสุขภาพแจกยาแจกหน้ากากอนามัยแล้วก็แจกอาหารซึ่งอันนี้จำเป็นนะคะรวมถึงให้ความรู้เรื่องโควิด สิบเก้า โดยมีสารวัตรกำนันแล้วก็ทีมอสมในพื้นที่ร่วมทำกิจกรรมด้วยค่ะ คือในช่วงเวลาที่โควิดระบาดหนักรอบสามเนี่ยเราจะพบว่าคนไร้บ้านนี่เข้าไม่ถึงอาหารกันเยอะเพราะว่าหลายจุดก็คืองดแจกกันไปนะคะดังนั้นการแจกทั้งยาทั้งอาหารจึงเป็นเรื่องจำเป็น พอพูดถึงอาหารก็มีโมเดลในการจัดการเพื่อให้คนไร้บ้านคนเปราะบางได้เข้าถึงอาหารนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่เขตตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น ลองชมภาพนี้ค่ะ คุณณัฐวุฒิกลมภักดีจากเครือข่ายคนไร้บ้านนะคะปักหมุดเข้ามาคุณผู้ชมเห็นในมือไหมคะคูปองยี่สิบบาทนะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะเขาเริ่มกิจกรรมแล้วคูปองปันกัน หรือว่า Khonkaen Food Stamp นะคะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในเขตเมืองขอนแก่นจำนวนสักสิบห้าชุมชนรวมๆแล้วกว่าสี่ร้อยครัวเรือนค่ะช่วยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเปราะบางให้ได้เข้าถึงอาหาร อาหารที่จะรับประทานกันในแต่ละวันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจไปด้วยเพราะอะไรเพราะว่าคูปองเหล่านี้คนที่เป็นกลุ่มเปราะบางก็จะเอาไปแลกตามร้านค้าชุมชนร้านค้ารายย่อยต่างๆนะคะก็จะทำให้เงินนั้นหมุนเวียนเข้าสู่ระบบร้านค้ารายย่อยซึ่งเจ้าของก็เป็นคนในชุมชนและอีกมุมหนึ่งกลุ่มเปราะบางในเมืองก็จะได้ลดรายจ่ายนะคะ บางมื้อยี่สิบบาทก็อิ่มได้นี่เป็นโมเดลที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากภารกิจในการดูแลคนที่ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะแล้วก็กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ต่างจังหวัดต่างๆในกรุงเทพเราก็มีภาพของอาสาสมัครเหมือนกันนะคะที่ลงพื้นที่เข้าไปช่วยดูแลชุมชนเล็กๆกลางเมืองค่ะซึ่งหลายชุมชนเนี่ยมีบ้านติดกันหลายหลังคาเรือนแล้วก็มีกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ชมภาพนี้ค่ะปักหมุดโดยคุณสอนขวัญนักข่าวพลเมืองมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กนะคะรายงานจากชุมชนวัดดวงแขเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร เป็นภาพที่มีการทำงานลงพื้นที่ไปเลยค่ะ ประชุมสำรวจความเดือดร้อนเก็บข้อมูลความเดือดร้อนจากนั้นส่งทีมแบบนี้เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะคะมีทั้งเยาวชนรองเมืองเรืองยิ้มแล้วก็กลุ่มผู้ปกครองค่ะนำความช่วยเหลือไปยังสมาชิกในชุมชนเป็นถุงยางชีพเป็นอาหารต่างๆแต่คุณผู้ชมคะการลงพื้นที่เขาก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะดูจากชุดในภาพแหมก็ดัดแปลงเสื้อกันฝนนะคะมาช่วยในการป้องกันตัวเองเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยนี่อาสาสมัครเขาบอกขาดไม่ได้เพราะว่าที่นี่ยังมีกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวอยู่จำนวนหนึ่งด้วยค่ะ
อยู่ที่ถนนรองเมือง เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เป็นชุมชนที่มีความแออัดหนาแน่น เป็นชุมชนที่มีคนหมุนเวียนเข้าออก ซึ่งเป็นพื้นที่เปราะบาง เมื่อมีผู้ติดเชื้อในชุมชน และมีกลุ่มเสี่ยงที่ยังต้องกักตัวในพื้นที่ ชาวชุมชนต้องลุกขึ้นมา มีส่วนร่วมในการดูแลเฝ้าระวังและป้องกัน
ก็เรียกชาวบ้านมาประชุมกันคุยกันพูดคุยแลกเปลี่ยนว่าเราจะมีการป้องกันแจกแมสล้างชุมชนบ่อยๆแล้วก็แจกเจลล้างมือแล้วก็พูดประชาสัมพันธ์บ่อยๆให้ใส่แมสให้ทำความสะอาด
นอกจากมีการดูแล เฝ้าระวัง ช่วยเหลือผู้ติดเชื้อและผู้ต้องที่ต้องกักตัวแล้ว เด็กและคนที่อยู่ในชุมชนคนอื่นๆ ที่ยังต้องใช้ชีวิตประจำวันในชุมชน แกนนำเยาวชนและผู้ปกครองรองเมืองเรืองยิ้ม ก็ยังทำกิจกรรมธนาคารของเล่นหรือ Playbank ทำให้เด็กๆ ได้มายืมของเล่นกลับไปเล่นที่บ้าน กิจกรรมปันกันอิ่ม ให้ผู้ประสบภาวะยากลำบากในช่วงนี้ ไปรับอาหารที่ร้านได้ รวมถึงการปลูกผักในพื้นที่เล็กๆ ในมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กไว้แบ่งปัน และได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายภาคประชาชน
แล้วพอบ้านพักปิดเนี่ยต้าได้รับผลกระทบไหม
ได้รับครับ ไม่มีที่ให้ไปเล่นครับ แล้วก็ไม่มีเพื่อนเล่นครับ อยู่บ้านเล่นเกม แล้วก็ล้างถ้วยล้างจานกรอกน้ำแล้วก็วาดรูปครับ
ตื่นเช้ามาอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ นั่งเล่นเกมครับ แล้วก็ไปบ้านทวดครับ แล้วก็เล่นกับน้อง เล่นกับน้องเสร็จแล้วก็กลับมาบ้าน
อย่าไปท้อมันนะครับ เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะคอยอยู่เคียงข้างทุกคนนะครับ แล้วก็จะคอยแจกของนะครับ ให้กับทุกคนไปเรื่อยๆเลยครับสู้กันนะครับผม
นี่ก็เป็นอีกพื้นที่ที่พวกเราแกนนำเยาวชนรองเมืองเรืองยิ้ม มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กได้มีกระบวนการและรูปแบบกิจกรรม เพื่อสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมให้เกิดการช่วยเหลือดูแลกันของคนในชุมชนที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดได้ง่าย กลุ่มแกนนำเยาวชนรองเมืองเรืองยิ้ม รายงาน
ก่อนหน้านี้คุณสอนขวัญทีมอาสาแล้วก็นักข่าวพลเมืองเนี่ยเขาปักหมุดแจ้งความช่วยเหลือกด เอส โอ เอส เข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site นะคะเขาก็เปิดรับบริจาคถุงยังชีพแล้วก็ของจำเป็นต่างๆ เพราะกลุ่มนี้ดูแลสมาชิก สี่ ชุมชนในเขตเมืองนะคะ ชุมชนวัดดวงแข ชุมชนตรอกสลักหิน ชุมชนแฟลตรถไฟ รวมไปถึงชุมชนจรัสเมืองด้วย ซึ่งเป็นชุมชนขนาดเล็กที่อยู่กลางเมืองนะคะทีนี้ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านชมข่าวนี้แล้วสนใจอยากสนับสนุนต้องการติดตามความเคลื่อนไหวเข้าไปดูข้อมูลกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ค้นหานะคะแฮชแท็กคำว่าเยาวชนรองเมืองเรืองยิ้มหรือว่ามูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กก็ได้ค่ะพูดถึงเรื่องเด็กดังนั้นปิดท้ายวันนี้ เราไปชมกิจกรรมระหว่างที่น้องๆรอเปิดเทอมกันหน่อยแต่ละชุมชนเขาก็มีโมเดลต่างกันนะคะจุดนี้ในภาพค่ะชุมชนบ้านเกาะ ตำบลบ้านเกาะอำเภอพรหมคีรีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ทีนี้พอต้องเลื่อนเปิดเทอมอะค่ะ ก็เลยมีการจัดกิจกรรมระดับชุมชนเขาบอกเปลี่ยนบ้านเป็นโรงเรียนซะเลยค่ะ ชวนเด็กๆในชุมชนมาเรียนรู้ทำกิจกรรมบ้านหนึ่งหลังให้เด็กๆเข้าไปเรียนรู้ได้ไม่เกิน ยี่สิบ คนนะคะเขาจัดการเรียนการสอนตามความถนัดของครูพี่เลี้ยงค่ะซึ่งเป็นเยาวชนอาสาด้วยแล้วก็เป็นบัณฑิตจบใหม่ในชุมชนที่ตอนนี้ยังไม่มีงานทำค่ะ เก่งจริงๆนะคะฝึกอ่านภาษาจีนกับครูพี่เลี้ยงคุณครูก็สอนเริ่มต้นจากคำศัพท์ภาษาจีนง่ายๆที่น้องๆสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันสอนไปถึงวัฒนธรรมจีนเพราะเขาบอกว่าเรียนภาษาจีนต้องรู้วัฒนธรรมจีนค่ะ ที่เห็นสอนอยู่นี้เนี่ยเป็นครูพี่เลี้ยงและเป็นบัณฑิตจบใหม่ด้วยสาขาภาษาจีนนะคะ เป็นรูปแบบห้องเรียนหนึ่งค่ะที่ทางกลุ่มอาสาช่วยกันสอนเด็กๆมีหลายวิชาเลยทั้งวิชาการทักษะชีวิตเน้นการสอนแบบแลกเปลี่ยนบรรยากาศคือพี่สอนน้องค่ะทำให้ห้องเรียนสนุกสนานน้องๆที่มาเรียนแบบนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะที่พี่ๆเขามาสอนในวันนี้ หนูได้ความรู้เรื่องภาษา และคำพูดที่หนูพูดไม่เป็นเมื่อก่อนค่ะ หนูรู้สึกดีใจและมีความสุขและสนุกมากค่ะ
รู้สึกดีที่มีกิจกรรมดีๆนี้ให้กับน้อง ได้เกิดการเรียนรู้ในช่วงปิดภาคเรียนในสถานการณ์โควิดทำให้เด็กไม่ได้หยุดการเรียนรู้ ซึ่งวิชาที่เราจะจัดนะคะเป็น ใช้ในวิชาในทักษะชีวิต และผสมผสานกับวิชาการ เช่น วิชาภาษาจีน ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์และภาษาไทย ซึ่งจะทำให้เด็กและเยาวชนในชุมชนได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น
สำหรับชุมชนบ้านเกาะอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จุดนี้เป็นหนึ่งในหลายๆชุมชนที่ทางสมาคมเพื่อนเยาวชนเพื่อการพัฒนาสังคมภาคใต้ตอนบน เขาประสานช่วยเหลือเครือข่ายในพื้นที่ สี่ จังหวัดให้สามารถจัดการเรียนรู้ลักษณะนี้ในช่วงเลื่อนเปิดเทอมนะคะ มีทั้งเครือข่ายในจังหวัดระนอง ชุมพรจับมือกันกระบี่ด้วย รวมไปถึงนครศรีธรรมราชซึ่งก็เป็นจังหวัดใกล้เคียงกันทำกิจกรรมบ้าน-โรงเรียนเสริมทักษะชีวิตให้กับเด็กๆนะคะ คุณธีรเดชคุณวิสากิจกรรมแบบนี้คือน้องๆได้ทบทวนความรู้ก่อนจะเปิดเทอม สิบสี่ เนี่ยทบทวนกันก่อน และที่สำคัญน้องบอกเบื่อแล้วอ่ะโควิดอยู่บ้านนานไม่ได้เล่นกับเพื่อน คือตามภาษาเด็กเขาต้องเล่นไงคะ
ครับ
ดังนั้นกิจกรรมลักษณะนี้เป็นการคุมโรคคือไม่ได้เดินทางออกนอกชุมชน รู้ไทม์ไลน์กัน แล้วก็พยายามที่จะจำกัดห้องเรียนขนาดเล็กให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ
โอ้ฝึกกล้ามเนื้อได้ประดิษฐ์สิ่งของไปด้วยเป็นประโยชน์เลย
สนุกการบ้านไม่เยอะคือส่วนใหญ่เรียนในห้องเรียน
เออ
เรียนเสร็จก็จบไปน้องๆชอบค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
คุณผู้ชมคะ